ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ สวัสดี พ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมอยู่ในขณะนี้นะครับ นะครับผมก็มาเจอกันเป็นประจำนะครับ ก็จะมีสูตรหวย นะครับมาลงให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ นะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมีสูตรสามตัวบนนะครับ ชุดเดียวตรงๆนะครับผม นะครับก็จะมาคำนวณ นะครับ นะครับผมสูตรสามตัวบนสูตรนี้นะครับก็จะเป็นสูตรใหม่ นะครับ นะครับผมก็ สำหรับการคำนวณในสูตรนี้นะครับเราก็จะใช้ หลักหมื่นนะครับบวกหลักพัน นะครับบวกหลักสิบบน บวกหลักหน่วยบน บวกหลักหน่วยล่าง บวกหลักหน่วยล่างนะครับบวกกันสองครั้งนะครับแล้วก็บวกด้วยสองคงที่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการคำนวณหาผลลัพธ์ใน หลักร้อยนะครับ ต่อไปนะครับผมหลักพันนะครับบวกหลักพันบวกหลักพัน บวกหลักพันนะครับบวกกันสี่ครั้งนะครับ บวกหลักหน่วยบน บวกหลักสิบล่าง แล้วก็บวกด้วยแปดคงที่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการคำนวณหาผลลัพธ์ในหลักสิบนะครับ ต่อไปนะครับผมหลักพันนะครับบวกหลักพัน บวกหลักหน่วยบนบวกหลักหน่วยบน บวกหลักสิบล่าง บวกหลักหน่วยล่างนะครับ แล้วก็บวกด้วยสามคงที่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการคำนวณหาผลลัพธ์ใน หลักหน่วย นะครับ นะครับผมก็มาดูกันเลยนะครับสำหรับการคำนวณนะครับ หลักหมื่นนะครับก็คือ เลขศูนย์นะครับ บวกหลักพันนะครับ ก็คือเลขศูนย์ บวกหลักสิบบนนะครับ ก็คือเลขเก้า บวกหลักหน่วยบนนะครับ ก็คือเลขสี่ บวกหลักหน่วยล่างสองครั้งนะครับก็คือเลขสี่นะครับ นะครับแล้วก็บวกด้วยสองคงที่นะครับ นะครับในการคำนวณหาผลลัพธ์ในหลักร้อยนะครับก็จะมีตัวเลขอยู่ทั้งหมดนะครับเจ็ดหลัก นะครับที่จะนำมาบวกกันนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับศูนย์บวกศูนย์บวกเก้าบวกสี่บวกสี่บวกสี่บวกสองนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ ยี่สิบสาม นะครับ นะครับเราก็จะได้เลขสามมาในหลักร้อยนะครับ ต่อไปนะครับผมหลักพันนะครับบวกกันสี่ครั้งนะครับก็คือเลขศูนย์ นะครับบวกหลักหน่วยบนนะครับ หน่วยบนก็คือเลขสี่ บวกหลักสิบล่างนะครับ ก็คือเลขแปดนะครับ แล้วก็บวกด้วยแปดคงที่นะครับ ครับในการคำนวณหาผลลัพธ์ในหลัก สิบ นะครับก็จะมีตัวเลขอยู่ทั้งหมด นะครับเจ็ดหลัก นะครับที่จะนำมาบวกกันนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับ ศูนย์บวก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 สี่บวกแปดบวกแปดนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ ยี่สิบ นะครับ เราก็จะได้เลขศูนย์นะครับมาในหลักสิบนะครับ ต่อไปนะครับผมหลักพันนะครับบวกกันสองครั้งนะครับก็คือเลขศูนย์ เหมือนเดิมนะครับ บวกหลักหน่วยบนสองครั้งนะครับ ก็คือเลขสี่ บวกหลักสิบล่างนะครับ ก็คือเลขแปด บวกหลักหน่วยล่างนะครับ ก็คือเลขสี่ นะครับแล้วก็บวกด้วยสามคงที่นะครับ ครับในการคำนวณหาผลลัพธ์ใน หลักหน่วยนะครับก็จะมีตัวเลขอยู่ทั้งหมดเจ็ดหลักเหมือนกันนะครับผม นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับศูนย์บวกศูนย์บวกสี่บวกสี่บวกแปดบวกสี่บวกสามนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ ยี่สิบสามนะครับ นะครับแล้วก็จะได้เลขสามมา ในหลักหน่วย นะครับ ก็ได้ตัวเด่นมาทั้งหมดนะครับสามตัวครบ นะครับทั้งหลักร้อยหลักสิบและก็หลักหน่วย นะครับ ผลที่ออกนะครับสามตัวบนในงวดนี้นะครับก็คือ สาม ศูนย์ สามนะครับ นะครับเลขสามนะครับก็เข้าหลัก ร้อยตรงๆนะครับ เลขศูนย์นะครับก็เข้าหลักสิบตรงๆนะครับ เลขสามนะครับก็เข้าหลักหน่วยตรงๆนะครับ นะครับสูตรนี้ก็คำนวณตั้งแต่งวดที่ออกสามศูนย์สามนะครับเป็นงวดแรกนะครับผม ต่อไปนะครับผมงวดต่อไปนะครับหลักหมื่นนะครับก็คือเลขศูนย์ บวกหลักพันนะครับ ก็คือเลขหนึ่ง บวกหลักสิบบนนะครับ ก็คือเลขศูนย์ บวกหลักหน่วยบนนะครับ ก็คือเลขสามนะครับ บวกหลักหน่วยล่างสองครั้งนะครับก็คือเลขศูนย์ นะครับแล้วก็บวกได้สองคงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับศูนย์บวกหนึ่งบวกศูนย์บวกสามบวกศูนย์บวกศูนย์บวกสองนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ หก นะครับ นะครับผมเราก็จะได้เลขหกนะครับมา ในหลักร้อยนะครับ ต่อไปนะครับผมหลักพันนะครับบวกกันสี่ครั้งนะครับก็คือ เลขหนึ่งนะครับ บวกหลักหน่วยบนนะครับ หน่วยบนก็คือเลขสามนะครับ บวกหลักสิบล่างนะครับ สิบล่างก็คือเลขเจ็ด นะครับ แล้วก็บวกด้วยแปดคงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับหนึ่งบวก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 สามบวกเจ็ดบวกแปดนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ ยี่สิบสอง นะครับ นะครับเราก็จะได้เลขสองมา ในหลักสิบนะครับ ต่อไปนะครับผมหลักพันนะครับก็คือเลขหนึ่ง นะครับบวกกันสองครั้งนะครับ บวกหลักหน่วยบนสองครั้งนะครับก็คือเลขสาม บวกหลักสิบล่างนะครับ ก็คือเลขเจ็ด บวกหลักหน่วยล่างนะครับก็คือเลขศูนย์ นะครับแล้วก็บวกด้วยสามคงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับหนึ่งบวกหนึ่งบวกสามบวกสามบวกเจ็ดบวกศูนย์บวกสามนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ สิบแปด นะครับ เราก็จะได้เลขแปดนะครับมาในหลักหน่วย นะครับ ก็ได้ตัวเด่นมาทั้งหมดนะครับสามตัวครบ นะครับทั้งหลักร้อยหลักสิบ แล้วก็หลักหน่วยนะครับในงวดนี้นะครับ ผลที่ออกนะครับสามตัวบนในงวดนี้นะครับก็คือ หก สอง แปด นะครับ เลขหกนะครับก็เข้าหลักร้อยตรงๆนะครับ เลขสองนะครับก็เข้าหลักสิบตรงๆนะครับ เลขแปดนะครับก็เข้าหลักหน่วยตรงๆนะครับ ต่อไปนะครับผมต่อไปงวดต่อไปนะครับ หลักหมื่นนะครับผมก็คือเลขศูนย์ บวกหลักพันนะครับ ก็คือเลขสาม บวกหลักสิบบนนะครับ ก็คือเลขสองนะครับ บวกหลักหน่วยบนนะครับ ก็คือเลขแปด บวกหลักหน่วยล่างสองครั้งนะครับก็คือเลขเก้า นะครับแล้วก็บวกด้วยสองคงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับศูนย์บวกสามบวกสองบวกแปดบวกเก้าบวกเก้าบวกสองนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ สามสิบสามนะครับ เราก็จะได้เลขสามมาในหลักหน่วย นะครับ ต่อไปนะครับผมหลักพันนะครับบวกกันสี่ครั้งนะครับก็คือ เลขสามนะครับ บวกหลักหน่วยบนนะครับ ก็คือเลขแปด ครับบวกหลักสิบล่างนะครับ ก็คือเลขหนึ่ง นะครับแล้วก็บวกด้วยแปดคงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับสามบวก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 แปดบวกหนึ่งบวกแปดนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ ยี่สิบเก้า นะครับ เราก็จะได้เลขเก้ามาในหลักสิบนะครับ ต่อไปนะครับผมหลักพันบวกกันสองครั้งนะครับก็คือเลขสาม บวกหลักหน่วยบนสองครั้งนะครับก็คือเลขแปด บวกหลักสิบล่างนะครับ ก็คือเลขหนึ่ง นะครับบวกหลักหน่วยล่างนะครับ ก็คือเลขเก้า นะครับแล้วก็บวกด้วยสามคงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับสามบวกสามบวกแปดบวกแปดบวกหนึ่ง บวกเก้าบวกสามนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ สามสิบห้านะครับ เราก็จะได้เลขห้ามา ในหลักหน่วย นะครับ ก็ได้ตัวเด่นมาทั้งหมดนะครับสามตัวครบนะครับทั้งหลักร้อยหลักสิบแล้วก็หลักหน่วย นะครับ ผลที่ออกนะครับสามตัวบนในงวดนี้นะครับก็คือ สาม เก้า ห้า นะครับ ครับผมเลขสามนะครับก็เข้าหลักร้อยตรงๆนะครับ เลขเก้านะครับก็เข้าหลักสิบตรงๆนะครับ เลขห้านะครับก็เข้าหลักหน่วยตรงๆนะครับ นะครับผมสูตรนี้นะครับก็ทำย้อนหลังสามงวดนะครับผมเป็นสูตรระยะสั้นนะครับ ก็ให้ท่านผู้ชมดูไว้เป็นแนวทางนะครับผม นะครับ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับผม นะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกัน นะครับ ก็จะมีสูตรหวย นะครับมาลงให้ท่านผู้ชมได้ดูกันเป็นประจำนะครับ ต่อไปนะครับผมงวดประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ นะครับผมหลักหมื่นนะครับก็คือ เลขแปดนะครับ บวกหลักพันนะครับ ก็คือเลขสี่ บวกหลักสิบบนนะครับ ก็คือเลขเก้า บวกหลักหน่วยบนนะครับ ก็คือเลขห้านะครับ บวกหลักหน่วยล่างสองครั้งนะครับก็คือเลขห้า นะครับแล้วก็บวกด้วยสองคงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลักร้อยนะครับ แปดบวกสี่บวกเก้าบวกห้าบวกห้าบวกห้าบวกสองนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ สามสิบแปด นะครับ นะครับเราก็จะได้เลขแปดมา ในหลักร้อยนะครับ ต่อไปนะครับผมหลักพันนะครับบวกกันสี่ครั้งนะครับก็คือ เลขสี่นะครับ บวกหลักหน่วยบนนะครับ ก็คือเลขห้านะครับผม <coughs> บวกหลักสิบล่างนะครับ ก็คือเลขหนึ่งนะครับ แล้วก็บวกด้วยแปดคงที่นะครับ นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับใน หลักสิบนะครับ <coughs> นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลักสิบนะครับผม สี่บวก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 ห้าบวกหนึ่งบวกแปดนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ สามสิบ นะครับ เราก็จะได้เลขศูนย์นะครับมาในหลักสิบ นะครับ ต่อไปนะครับผมหลักพันนะครับบวกกันสองครั้งนะครับก็คือเลขสี่ นะครับ บวกหลักหน่วยบนสองครั้งนะครับก็คือเลขห้า บวกหลักสิบล่างนะครับ ก็คือเลขหนึ่ง นะครับบวกหลักหน่วยล่างนะครับ ก็คือเลขห้า นะครับแล้วก็บวกด้วยสามคงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับใน หลักหน่วยนะครับ สี่บวกสี่บวกห้าบวกห้าบวกหนึ่ง บวกห้าบวกสามนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ ยี่สิบเจ็ดนะครับ นะครับเราก็จะได้เลขเจ็ดนะครับมา ในหลักหน่วย นะครับ นะครับผมก็ได้ตัวเด่นมาทั้งหมดนะครับสามตัวครบนะครับทั้งหลักร้อยหลักสิบและก็หลักหน่วยนะครับผม แปดศูนย์เจ็ดนะครับ นะครับผม <coughs> ก็ รอลุ้นนะครับ รอผล ในงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะครับ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ นะครับผมจะมาหรือไม่นะครับจะเข้าหรือไม่เข้านะครับ ก็เป็นเพียงการคาดคะเนนะครับก็ว่ากันไปตามสูตรนะครับ สูตรทุกสูตรนะครับก็ทำมาเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ก็อยากให้ท่านผู้ชมเลือกชมรับชมกันนะครับ ส่วนผลที่คำนวณได้นะครับก็เป็นไปตามตัวเลขที่บวกได้นะครับ นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีมีชัยนะครับ ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ